เดี๋ยวจะพามาเบิ่งบางใหญ่นะครับ ที่เรียกกันง่ายๆหรือว่าบางคนก็เรียกว่ากระจงนะครับ เท่าที่เคยเห็นมา ตัวนี้ถือว่าตัวใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่เคยเจอ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ ตัวใหญ่แฮงตัวนี้ ซูมเข้าใกล้ๆเบิ่ง มื้อนี้จะพามาเบิ่งสัตว์ป่าสงวนครับพี่น้อง บางตัวบักใหญ่เลยครับ บินมาจับอยู่ต้นไม้ซุคืนซุคืนเลยครับ ตัวใหญ่เติบเด้ครับนี่ บ่แม่นตัวน้อยๆเด้ บางใหญ่นะครับ ผมคิดว่าเป็นสัตว์ป่าสงวนนั่นแหละ มาจับอยู่ต้นไม้ต้นนี้ทุกคืนนะครับ เวลาตอนเข้าเวร มาแทบทุกมื้อเลยนะครับ บางเทื่อก็จนตกใจ หรือว่ามันหยังบินมาเกาะเทิงกิ่งไม้เทิงง่าไม้ หักพังลงมานะครับ เวลามันบิน ตัวบักใหญ่เลยครับ พอเฮาบ่ได้ส่องไฟ พอเฮาปิดไฟฉาย เดี๋ยวมันก็บินไป บินหนีเองนะครับ ตัวนี้ถือว่าตัวใหญ่นะครับ คันพูดถึง น่าจะตัวท่อกันกับหมาเลยนะครับ ตั้งแต่เห็นมาตัวนี้ตัวใหญ่สุดแล้วนะครับ ถ้าเฮาส่องไฟมันสิอยู่แบบนิ่งเลยนะครับ บ่ขยับเขยื้อนไปไส แต่ถ้าเฮาปิดไฟ บินหนีทันทีนะครับ เบิ่งหูพี่น้อง หูมันบักใหญ่ครับ โตเกือบส่ำต้นไม้เลยนะครับ เห็นบ่ครับ หูมันพี่น้อง หูใหญ่เติบนะครับ ซูมเข้าใกล้ๆ